ขอดูโทรศัพท์หน่อยค่ะ มีรุ่นไหนบ้างคะ คนขาย แนะนำหน่อยสิคะ มีรุ่นไหนบ้าง รุ่นนี้เท่าไหร่คะ ไม่ทราบราคาเหรอคะ มีกี่รุ่นคะ แล้วรุ่นนี้เป็นไงบ้างคะ แนะนำหน่อยสิคะ ใช้ดีไหม รุ่นนี้ดีไหม คนขายไม่ยอมแนะนำเลย เดี๋ยวขอชมก่อนนะคะ ขอชมก่อน แป๊บหนึ่งขอชมก่อนนะคะ รุ่นนี้ดีกว่า รุ่นนี้เท่าไหร่คะ ซัมซุงเหรอคะ เท่าไหร่คะลดได้ไหม ลดได้ไหมคะ รุ่นนี้ลดได้เท่าไหร่จ้า ลดได้หน่อยนะคะ รุ่นนี้ ลดได้ไหมคะ เดี๋ยวขอดูรุ่นอื่นแล้วกันนะ โอเค ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก โอเค แนะนำหน่อยสิคะ รุ่นไหนดี คนขายแล้วจะง่วงนอนขายไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย รุ่นนี้ดีกว่า รุ่นนี้ก็สวยนะ รุ่นนี้เท่าไหร่คะนี่เท่าไหร่เอารุ่นนี้ แม่ค้าไม่อยากแนะนำเลย ซื้อร้านอื่นดีกว่ามึงเนี้ย แม่ค้าจะหลับ แม่ค้าจะหลับ อ้าวว่าไงจ๊ะแนะนำหน่อยเอารุ่นนี้ค่ะเอารุ่น นี้ละกัน โอเค รุ่นนี้จ้ะ เอารุ่นนี้นะโอเคนะ ใส่ถุงด้วยค่ะไม่แนะนำเดี๋ยวไปศึกษาเองก็ได้ค่ะไม่แนะนำนะไปแล้วไปแล้วเอารุ่นนี้จัดมาเร็วเข้า เอ้าคนขาย ซื้อโทรศัพท์ไม่อยากขายเหรอคะ สงสัยจะไปซื้อร้านอื่นดีกว่าร้านนี้ไม่อยากจะขายของเลย ดู ไม่หือไม่อือจะซื้อโทรศัพท์ก็ไม่แนะนำ ซื้อร้านอื่นดีกว่ามั้งเนี่ย เอาไงดี โอ้ไม่เอาละไปซื้อร้านอื่นดีกว่า ตกลงเอารุ่นนี้นะจ๊ะคนขาย โอเคเอารุ่นนี้ โอเคนะคนขายไม่หือไม่อือเลย